สวัสดีค่ะ ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะที่เราจะชวนกันคุยในเรื่องของเส้นทางการเข้าใจสัจธรรมของคนทั้ง6จริตค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะยังอยู่กันที่พุทธจริตนะคะ พุทธจริตเนี่ยหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านให้ยาเอาไว้4ขนานค่ะ แต่ว่ายา4ขนานเนี่ยเท่าที่ออมศึกษาส่วนตัวนะคะ ออมรู้สึกว่าต้องคนที่มีปัญญาระดับที่โอ้โหลึกมากแล้วก็มีความเข้าใจโลกมาประมาณนึงแล้วอ่ะถึงจะกินยาแค่4เม็ดเนี้ยแล้วก็รู้สึกว่าโอเคมันเพียงพอละ แต่สำหรับออมนะในฐานะที่เป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาเป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็ คือจริงๆออมไม่ได้ด้อยค่าความเป็นผู้หญิงของออมนะคะออมหมายความว่าความเป็นผู้หญิงเนี่ยเราอาจจะไม่ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับความเข้าใจธรรมชาติภายในตัวเองในขั้นตอนแบบลึกๆมากๆเหมือนที่คนที่เขามีโอกาสศึกษาตั้งแต่เด็กๆเขาสามารถทำได้นะคะด้วยเราก็เป็นมนุษย์ปกติธรรมดาเราก็ต้องเรียนหนังสือไปโรงเรียนนะคะก็เรียน ปกติที่เราต้องเรียนกันทั่วๆไปนะคะทีนี้เนี่ยพออยากจะเข้าใจธรรมชาติมันก็เลยรู้สึกว่าความรู้ที่หลวงพ่อให้เอาไว้อะมาเป็นยา4ขนานเนี่ยสำหรับตัวเองคิดว่าไม่พอเอ๊ะแล้วอะไรทำให้คิดว่าเราเป็นคนที่เป็นพุทธจริต เรื่องนี้ค่ะก็เกิดจากการที่เราศึกษาตัวเองด้วยแล้วก็ครูบาอาจารย์ท่านก็เล่าเอาไว้ด้วยเคยมีหลวงตาท่านหนึ่งค่ะที่ออมเคยเล่าเอาไว้ใน EP ก่อนหน้าท่านก็บอกว่าออมเนี่ยเป็นคนที่แปลก เป็นคนที่มีจริตรวมกันทั้งหมดในตัวเองเนี่ย6จริตครบเลยเพราะฉะนั้นค่ะการที่เราสามารถเข้าใจ จริตที่อยู่ในตัวเองได้ทั้งหมด6จริตเนี่ยโอ้โหมันก็น่าจะเป็นอะไรที่ ไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วก็ต้องใช้เวลากันพอสมควรออมก็เลยถามว่ามนุษย์ทั่วไปเขาเป็นอย่างนี้กันไหมท่านก็เล่าว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะมนุษย์ทั่วไปก็จะมีอยู่ในตัวเองอ่ะประมาณ 2-3 จริตนั่นแหละ แต่ว่าก็จะมีจริตเด่นๆอยู่แค่จริตเดียวแต่ออมอ่ะมันแปลกมากตรงที่เอาทุกอย่างมาไว้ในตัวเองทั้งหมดเลยแล้วก็เหมือนต้องเข้าใจทั้งหมดในตัวเองให้ได้ทุกจริตอันนี้ท่านก็บอกว่ามันมีนัยยะซ่อนเร้นนะแต่ก็ช่างมันเถอะ มันถึงเวลาเดี๋ยวก็รู้เองแล้วว่ามันมีเอาไว้ทำไมนะคะแต่ว่าตอนนี้เราคุยกันเรื่องพุทธจริตในแบบฆราวาสกันก่อนก็เกริ่นมาขนาดนี้ค่ะก็จะบอกว่ายา4ขนานที่หลวงพ่อให้ไว้ในหนังสือกรรมฐาน 40สำหรับพุทธจริตสำหรับออมคิดว่าไม่เพียงพอในความเป็นมนุษย์ปุถุชนที่จะเข้าใจสัจธรรมค่ะถ้าเราฟังคำว่าพุทธจริตเอ๊ะมันยังไงอ่ะคนที่กำลังจะไปเป็นพระพุทธเจ้าเหรออ๋อเปล่าค่ะไม่ใช่เลยถ้าคำว่าพุทธจริตนะคะสำหรับภาษาอังกฤษก็มีการแปลเอาไว้ค่ะก็คือ intelligence temperament นะคะก็จะหมายถึงผู้ที่ประพฤติหนักไปทางใช้ความคิดพิจารณาโหก็คือคนที่คิดเก่งช่างสงสัยช่างหาคำตอบอยากรู้อยากเห็นนะคะแล้วก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรใครง่ายๆนะคะอันนี้คือนัยยะทางภาษาอังกฤษซึ่งการแปลภาษาอังกฤษอันนี้เนี่ยออมเอามาจากท่านป.ประยุตโตนะคะก็ท่านไหนนะคะที่สนใจ ที่จะศึกษาพุทธศาสตร์ในเชิงลึกจริงๆแล้วอ่านบาลีไม่เข้าใจออมอยากชวนค่ะว่าลองไปอ่านภาษาอังกฤษดูเราจะเข้าใจง่ายขึ้นแล้วเราก็จะรู้สึกว่า มันก็ไม่ได้จะ ต้องปีนบันไดเรียนหรือเปล่าไม่ต้องใช้เวลา500ชาติ10ชาติ1,000ชาติอย่างที่เราเคยได้ยินกันมาขนาดนั้นหรือเปล่านะคะพอมันเป็นภาษาที่เราพอจะจินตนาการออกเราก็น่าจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นอีกอย่างออมมองว่าการศึกษาความรู้ที่พระพุทธเจ้าท่านให้ไว้อะค่ะมันเป็นการศึกษาเรื่องนามธรรมที่มันซ่อนอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคนเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องนามธรรมที่ไม่ค่อยได้มีคนสนใจหรือให้ความสนใจในการศึกษามันในรายละเอียดมากเพราะว่าคนส่วนมากก็จะศึกษาอะไรที่มันจับต้องได้กินได้สัมผัสได้ make money ได้นะคะแต่พอเป็นเรื่องของใจแล้วเนี่ยโอเคบางทีมันก็แบบเหมือนลมอะเราก็ปล่อยผ่านไป แต่ว่าบางทีเราก็รู้สึกถึงมันได้แล้วเราก็อยากจะเป็นอิสระจากมันได้ในที่สุดนะคะทีนี้ถ้าไม่ใช่ในนัยยะทางภาษาอังกฤษค่ะในพระไตรปิฎกนะคะก็เขาอธิบายเอาไว้ค่ะว่าพุทธจริตนะคะมันมีความหมายอันนี้ออมแปลของออมเองนะคืออ่านจากข้อความนี้แล้วออมสรุปได้2ประเด็นก็คือ เขาจะเข้าใจว่า action เท่ากับ reaction จากประโยคนี้นะคะ นี่2ประโยคนี้คือทำอะไรได้อย่างนั้นนี่คือกฎฟิสิกส์ค่ะ action เท่ากับ reaction ทำดีก็ได้สิ่งที่ดีทำไม่ดีก็ได้รับสิ่งที่ไม่ดีกลับมาหาตัวเองนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งอะค่ะก็คือนี่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถที่จะอยู่ได้ตลอดไปนะคะก็คือมันมีอายุการใช้งานนั่นเองนั่นหมายความว่าร่างกายและจิตใจของเราค่ะมันมีอายุการใช้งานที่จำกัดนะมนุษย์เป็น machine learning นะเรามาที่นี่เพื่อเรียนรู้เพื่อที่จะเก็บประสบการณ์ภูมิปัญญากลับไปถ้าเราไม่ได้เก็บภูมิปัญญากลับไปแล้วเราใช้ร่างกายและจิตใจของเราไม่ถูกประเภทเนี่ยเราก็จะเป็นคนที่ไม่เข้าใจโลกไม่เข้าใจตัวเองแล้วก็มีความทุกข์สะสมอยู่ในตัวเยอะแยะมากนั่นเองค่ะซึ่งเรื่องราวของจริตทั้ง6นะคะออมก็ได้เล่าเอาไว้แล้วใน EP ก่อนหน้าถ้าท่านไหนสนใจก็ลองกลับไปศึกษาก่อนได้นะคะเพราะว่าเรื่องนี้ค่ะเราจะมาเจาะลึกกันโดยเฉพาะพุทธจริตเป็นสำคัญเลยค่ะยา4เม็ดที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำพูดเอาไว้ค่ะก็คือจะอยู่ในหมวดนี้ค่ะอนุสติ2เม็ดนะคะตรงนี้1เม็ดแล้วก็ตรงนี้อีก1เม็ดนะคะซึ่งเอาเม็ดนี้ก่อนเม็ดที่4จตุธาตุววัตฐานนะคะก็คือธาตุ4ดินน้ำลมไฟของเรานั่นเองคือให้กลับมารู้ว่าค่ะว่าเอ้ยจริงๆแล้วร่างกายของเราเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยธาตุ4ดินน้ำลมไฟนะไม่ได้มีใครเลยนะที่ import หูมาจากดาวอังคารนะคะไปเอาปอดมาจากดวงจันทร์นะหรือว่าไม่มีใครเลยค่ะที่เอาอะไรก็ตามที่มันไม่ได้อยู่บนโลกนี้มาใช้งานทุกอย่างคือธาตุหมุนเวียนค่ะดังนั้นค่ะถ้าเรารู้แล้วว่าเรากำลังขอยืมธรรมชาติมาใช้อยู่สุดท้ายค่ะเราก็ต้องคืนกลับสู่ธรรมชาติไปถ้าเราเข้าใจประเด็นนี้ได้พุทธจริตก็จะมีการยึดติดในตัวตน ในสิ่งแวดล้อมในผู้คนรอบตัวได้ง่ายขึ้นได้เร็วขึ้นนะคะ อีกกรรมฐานหนึ่งกองค่ะคืออาหาเรปฏิกูลสัญญา ซึ่งอันนี้ค่ะออมก็ได้เล่าเอาไว้ใน EP ก่อนหน้าว่าเฮ้ยอาหารมันไม่ใช่สิ่งที่สวยงามนะเมื่อเรากินเข้าไปแล้วนะคะ อันนี้ออมได้รับการฝึกจากหลวงตามา อันนี้โอ้โหรู้ซึ้งซึ้งซึ้งจริงๆว่าอาหารมันไม่สะอาดอย่างไร <laughs> นะคะ ถ้าท่านไหนสนใจลองย้อนกลับไปใน EP ก่อนหน้าได้นะคะ ก็ได้เล่าเอาไว้แล้วอย่างละเอียดยิบเลยว่าถูกฝึกมายังไงนะคะ ส่วนอีก2เม็ดค่ะ ก็คืออยู่ในหมวดของอนุสติ ซึ่งจะขยายความตรงนี้ค่ะ ในหมวดอนุสติสิ่งที่เป็นยานะคะ แก้โรคความไม่รู้ของพุทธจริต ก็คือมรณานุสติค่ะ และอุปสมานุสติกรรมฐาน คำว่ามรณานุสติเนี่ยหมายถึง เราทุกคนก็ต้องตายนะ คำว่าต้องตายอาจจะไม่ใช่แบบ ฟังดูเป็นเรื่องไม่อยากให้มันเกิด จริงๆแล้วคนที่ปฏิเสธความตายน่าจะเป็นคนที่ เป็นคนที่มีความกลัวขั้นสุด อันนี้หลวงตาเล่าเอาไว้นะคะ แล้วท่านก็บอกว่าความตายมันต้องเกิดขึ้นกับทุกสิ่งมีชีวิตอยู่แล้ว ในที่สุดเราจะต้องพรากจากทุกสิ่งที่เราเป็นเจ้าของอยู่แล้ว แม้แต่ร่างกายและจิตใจของเราเอง ถ้าเราเข้าใจข้อนี้ไม่ได้ เราจะต้องแบกทุกข์ไปด้วยทุกที่ ทุกวินาที และทุกครั้งที่เรานึกถึงความตายค่ะ และอีกสุดท้ายนะคะ ก็คือยาเม็ดที่4 อุปสมานุสติกรรมฐาน มันคือการที่เรารู้ค่ะว่าเมื่อเราตายแล้วเราตั้งใจจะไปไหน ถ้าไปนิพพานได้ก็ดีเลย บางทีเราอาจจะนึกไม่ออกว่านิพพานมันคืออะไร มันสภาพเป็นยังไง จับต้องได้ไหม มีใครอยู่ที่นั่นบ้าง เรานึกกันไม่ออกหรอกค่ะ แต่ทีเนี้ยหลวงตาเคยบอกเอามาไว้ว่า ถ้าจะให้นึกถึงนิพพาน ให้นึกถึงความที่เราไม่สุขไม่ทุกข์ เราไม่ต้องไล่ตามอารมณ์และความรู้สึกของตัวเราเอง เราไม่ต้องสนใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปมันจะเกิดผลกระทบอะไรกับเรายังไง นั่นคือใจเราจะเป็นอิสระค่ะ หรือใช้คำว่า independent จากทุกสรรพสิ่งที่มันเหนี่ยวรั้งเราเลย ซึ่งการเหนี่ยวรั้งทั้งหลายค่ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเล่าเอาไว้ว่า สิ่งที่มันเหนี่ยวรั้งเราเอาไว้และทำให้เราทุกข์เนี่ยมันมีอยู่10ขั้น 10ระดับนั่นก็คือสังโยชน์10นั่นเอง ก็ถ้าจะให้เข้าใจในเชิงกายภาพออมว่ามันน่าจะทำความเข้าใจตามได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำเล่าเอาไว้ได้ง่ายมากๆเลยค่ะในเรื่องของสังโยชน์10ก็ถ้าตัดได้3ข้อแรกเราก็จะเป็นคนที่เข้าสู่กระแสของการไม่กลับมาอีกแล้ว เข้าสู่กระแสนี่คือถ้าเป็นภาษาบาลีเนี่ยก็อาจจะฟังดูโอ้โหยากจังเลย เป็นตั้งโสดาบันแน่ต้องฝึกอะไรมานะคะ ซึ่งหลวงพ่อก็เล่าเอาไว้ว่าตัดสังโยชน์3ข้อ4ก็ได้โสดาบันแล้วนะคะ คำว่าโสดาบันภาษาอังกฤษถ้าจะให้เข้าใจแบบโอ้ฟังแล้วสบายใจดูง่ายขึ้นก็คือ stream enterer นะคะ ผู้เข้าสู่กระแส คำว่าผู้เข้าสู่กระแสนะคือเข้าสู่กระแสของการไม่ไหลย้อนกลับมาเป็นมนุษย์นะคะ ก็ถ้า ลองไปอ่านแล้วรู้สึกว่ามันมีกำลังใจเพิ่มขึ้นก็มาแชร์กันได้นะคะ อันนี้เป็นวิธีการศึกษาพุทธศาสตร์ที่ให้เข้าถึงแก่นในแบบที่หลวงตาท่านแนะนำออกมาว่าถ้ามันเป็นภาษาที่มันฟังดูยากเข้าไม่ถึงชั้นสูงต้องปีนบันไดเรียนก็ลองไปหาภาษาอื่นที่มันมีนัยยะเหมือนกันแล้วก็ดู reference นะคะดูคนเขียนดูคนแปลแล้วก็ดูครูบาอาจารย์ด้วยว่าเขาเนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ของจริงเราอาจจะหลงทางได้หรือปีนบันไดขึ้นไปเรียนแล้วก็ตกบันไดลงมาขาหักได้อันนี้นะคะก็ต้องเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องพิจารณาดีๆค่ะเหตุผลที่ออมเคยบอกเอาไว้ค่ะว่าเราเรียนพุทธศาสตร์ในแบบฆราวาสเราอาจจะใช้ความรู้ในพระไตรปิฎกเราอาจจะไม่เพียงพอสำหรับการทำความเข้าใจก็ได้ค่ะเพราะว่าออมเข้าใจว่านะคะนี่เป็นความเข้าใจส่วนตัวนะว่าคนที่เป็นพระค่ะคนที่ตัดสินใจแล้วโอเคฉันจะบวชแล้วนะฉันจะเป็นพระแล้วฉันจะใส่เครื่องแบบแล้วอันนั้นน่ะมันคือเครื่องหมายค่ะที่แสดงตัวตนบอกกับตัวเองแล้วบอกกับโลกว่าฉันจะตัดขาดสิ่งแวดล้อมภายนอกทั้งหมดแล้วนะบ้านรถเงินสิ่งทั้งหลายที่อยู่ภายนอกนอกเหนือจากร่างกายและจิตใจฉันฉันตัดทิ้งหมดแล้วนะมันก็จะเหลือแค่ตัวฉัน นะคะเหลือแค่ตัวฉันเท่านั้นคำว่าตัวฉันเท่านั้นคือในวงนี้ค่ะคือจะเหลือแค่ร่างกายและจิตใจแล้วก็ภูมิปัญญาที่ตัวเองสะสมไว้แต่ละภพชาติเหลือแค่นี้นะคะแล้วก็ศึกษาตัวเองให้เห็นทั้ง3กลุ่มนี้อย่างชัดเจนนะคะทั้งส่วนนี้นะคะส่วนใจแล้วก็ส่วนร่างกาย พระออมเข้าใจว่าเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะเหลือเท่านี้เท่านั้นนะคะแต่ว่าในความเป็นมนุษย์อย่างเราๆเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันยังปรากฏอยู่ในชีวิตเราทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวนะคะน้องหมาน้องแมวลูกหลานปู่ย่าตายายคุณครูเจ้านายลูกน้องผู้ช่วยทั้งหลายนะคะผู้ช่วยขับรถผู้ช่วยแม่บ้านผู้ช่วยเลขานะคะทุกอย่างในชีวิตเราอ่ะมันอยู่หมดเลยอ่ะเราไม่สามารถตัดอะไรไปได้เลยนะคะในเมื่อสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็สิ่งเร้าอ่ะที่มันอยู่รอบตัวเราเนี่ยมันต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้ความเข้าใจในแบบมนุษย์ ที่อยากจะเข้าใจธรรมชาติแล้วก็ศึกษาจริงจังเนี่ยมันต้องใช้ความรู้อะไรที่น่าจะต้องมากกว่าที่ในพระไตรปิฎกบัญญัติไว้หรือในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าจะพูดถึงเรื่องฆราวาสบรรลุธรรมหรือ การใช้ชีวิตแบบฆราวาสที่ให้เข้าถึงธรรมะได้ซึ่งอันนี้ก็มีอยู่นะคะถ้าท่านไหนสนใจเนี่ยอาจจะลองตามหาหนังสือที่ท่าน ได้เล่าในส่วนนี้เอาไว้แต่ออมก็ยังมองอีกว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวอีกเช่นเดิมนะคะว่าความรู้ของพระพุทธเจ้าส่วนมากท่านพูดถึงเรื่องนามธรรมเรื่อง mindset เรื่องวิธีคิดแล้วก็เรื่องที่มาที่ไปนะคะว่าสิ่งนี้มีเกิดขึ้นเพราะสิ่งไหนนะคะจะเกิดสิ่งนี้ได้ต้องสร้างเหตุอะไรเพราะฉะนั้นออมมองว่าการไปอ่านตำราและวิเคราะห์ตำราเพียงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอสำหรับการทำความเข้าใจเพราะหลายๆเรื่องมันเป็น tacit ค่ะ tacit knowledge ไม่สามารถเข้าใจกันได้แค่เพียงฟังต่อๆกันมาพูดต่อๆกันมาหรืออ่านแล้วจำได้ก็ไม่ได้เข้าใจในแบบที่ประสบการณ์ที่พาเราไปถึงจะเข้าใจได้ค่ะไม่เหมือนกันเลยในคลิปทั้งหลายในช่องออมค่ะส่วนมากเนี่ยเราก็จะ เล่ากันนะคะในส่วนของร่างกายแล้วก็จิตใจของมนุษย์เนี่ยเป็นหลักเลยในส่วนนี้นะคะ ถ้าเป็นใน playlist 108 วันฝึกใจให้แข็งแรง ตั้งแต่ EP 0 นะคะ จนถึง EP 9 ออมเล่าแค่ส่วนนี้เท่านั้นเอง เป็นแค่ส่วนเดียวนะคะ ส่วนของจิตใจมนุษย์ว่าทำงานอย่างไร แล้วเราก็เข้าใจมันได้ยังไง แล้วเราเห็นมันได้ยังไง ออมเล่าไว้แค่นั้นเองนะคะ แต่ทั้ง 108 คลิปค่ะ เราจะคุยกันในทุกๆมิติของความเชื่อมโยงในความเป็นมนุษย์ 1 คนของเราเลยค่ะ ว่าในสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ยค่ะ มันไม่ได้มีแค่ร่างกายและจิตใจเรานะ แล้วเราเนี่ยจะวางใจจะเข้าใจบุคคลที่อยู่แวดล้อมเรา สิ่งที่เราครอบครอง ความแตกต่างหลากหลายที่มันอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยค่ะ เขาก็จะส่งผลกับความไม่มั่นคงทางจิตใจของเราได้ เราจะวางใจแบบไหน เราถึงจะไปปลายทางของคนที่มีความเข้าใจธรรมชาติ เข้าใจโลก แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งนะคะ เป็นผู้สง่างามทางการกระทำและพฤติกรรมทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ไม่เป็นคนที่ตอบสนองอะไรโดยฉับพลัน แล้วก็กลับมานั่งเสียใจกับวิธีการกระทำของตัวเองในภายหลัง ดังนั้นนะคะ เวลาที่เราเดินทางไปกับการดูคลิปของออมทุกๆตอนในช่องเนี่ยค่ะ ออมได้เรียงลำดับเอาไว้แล้วตั้งแต่ EP 1 ไปจนถึง EP ที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นค่ะ ถ้าท่านไหนเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อยากจะชวนไปดู EP แรกๆก่อนนะคะ ถ้าเป็น playlist 108 วันฝึกใจให้แข็งแรง เริ่มดูตั้งแต่ EP 0 เลยนะคะ เพราะว่าวางแผนเอาไว้แล้วนะคะ ตั้งแต่ความเข้าใจเรื่องของจิตใจมนุษย์อย่างลึกซึ้งนะคะ แล้วก็จะค่อยๆเรียงลำดับการจัดการตัวเอง การจัดการสิ่งแวดล้อม บุคคลแวดล้อมนะคะ แล้วก็การวางใจเพื่อให้เข้าถึงปัญญาขั้นสูงสุดที่มนุษย์อย่างเราๆเนี่ยจะสามารถเข้าถึงได้นะคะ ถ้าเป็น playlist 2568 ค่ะ ก็อยากชวนนะคะ อยากชวนให้ดูตั้งแต่ EP 1 เพราะว่ามันเป็นการเรียงลำดับความเข้าใจค่ะว่าเราจะเอาไปต่อยอดนะคะ ความเข้าใจที่อยู่ใน Core Course ที่เป็น 108 คลิปได้ยังไง 108 วันฝึกใจให้แข็งแรง ซึ่งในส่วนของ playlist 2568 ค่ะ ก็คือจะเป็นส่วนขยายนั่นเองนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยคลิปถ้ามันยาวเกินไปเนี่ย คนก็อาจจะไม่อยากดูละ ฟังเบื่อละ รำคาญละ ก็จะค่อยๆค่ะ ค่อยๆเติมความเข้าใจเรื่องของความเข้าใจตัวเอง ความเข้าใจสิ่งแวดล้อมรอบตัว แล้วก็วิธีการวางใจเนี่ยด้วย playlist 2568 ค่ะ ซึ่ง Core Course จริงๆเนี่ยก็คือ playlist 108 วันฝึกใจให้แข็งแรงนะคะ เล่ามาถึงตรงนี้นะคะ ก็อยากจะยกตัวอย่างสัก2ตัวอย่างนะคะ ท่านแรกก็คือขงเบ้ง ถ้าใครได้เคยอ่านสามก๊กนะคะ หรือดูสามก๊กเนี่ย เราก็จะเห็นเลยว่าขงเบ้งเป็นคนที่ได้รับการยกย่องว่าเจอปัญหาอะไรก็แก้ได้หมด ปัญหายากแค่ไหนก็แก้ได้หมดเลย แล้วก็เป็นคนที่วางแผนรอรับปัญหาในอนาคตได้ด้วย คือวางแผนดักรออนาคตเลยอะค่ะว่าเอ้ยปัญหานี้มาเหรอ เดี๋ยวมันต้องมาแน่ๆ โอเค แล้วต้องแก้มันยังไงนะคะ ก็รู้ทางเดาทางได้ การที่ขงเบ้งสามารถทำอะไรแบบนี้ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าเขามีความรู้อยู่หลากหลายศาสตร์นั่นเองค่ะเราถ้ามีความรู้อยู่น้อยนะคะเราก็จะแก้ปัญหาได้น้อยความกล้าความภาคภูมิใจในตัวเองความห้าวหาญในตัวเองแล้วก็ความที่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ย ปัญหาเหรอฉันเอาอยู่แน่ๆไม่เคยเจอใช่ไหมได้เดี๋ยวฉันจะหาวิธีซึ่งความมั่นใจอะไรพวกนี้ค่ะในการเผชิญหน้ากับปัญหามันเหมือนแบบคนที่เคยเล่นเกมมาแล้วอ่ะเป็นร้อยๆด่านอ่ะด่านแรกๆโอ้โหชิลเลยกลับไปเล่นใหม่ก็โอ้โหชิลมากนะคะแต่คนที่ไม่เคยเล่นเกมอะไรผ่านเลยหรือไม่เคยเล่นเกมอะไรเลยเจอเกมง่ายๆด่านแรกๆก็โหทำไม่ได้แล้วนะคะ เพราะงั้นค่ะยิ่งความรู้เรามากขึ้นประสบการณ์เรามากขึ้นความสามารถเราก็จะมากขึ้นความมั่นใจในตัวเราก็จะมากขึ้นความองอาจในตัวเราก็จะมากขึ้นด้วยอย่างขงเบ้งค่ะเขามีความรู้ทั้งเรื่องโหราศาสตร์ดาราศาสตร์ภูมิศาสตร์ยุทธศาสตร์มนุษยศาสตร์การบริหารรัฐศาสตร์และอื่นๆอีกมากมายค่ะซึ่งในยุคนั้นคนอายุ20กว่าๆอย่างขงเบ้งจะรู้ขนาดนี้มันโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยค่ะที่สำคัญขงเบ้งเนี่ยก็จะแวดล้อมตัวเองไปด้วยแต่คนเก่งๆนะคนที่เปิดใจรับความรู้ใหม่ๆเพราะงั้นค่ะเขาถึงเป็นกุนซือที่เป็นตำนานมาจนถึงทุกวันนี้อย่างที่เราเคยได้ยินชื่อเขานะคะเพราะฉะนั้น เราค่ะยิ่งรู้มากไม่ได้หมายความว่าเราจะเก่งมากนะคะถ้ารู้มากใช้ประโยชน์ได้มากนั่นแหละค่ะเราจะเป็นผู้ทรงภูมิปัญญาแต่ว่าถ้ารู้เฉยๆไม่เคยเอาไปใช้ประโยชน์เลยมันก็แค่เป็นความรู้ที่เก่าเก็บอยู่ในความทรงจำของเรานะคะเพราะฉะนั้นขงเบ้งก็เลยเล่าเอาไว้ขงจื้อก็เคยพูดค่ะว่าความรู้มันจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าไม่ถูกเอาไปใช้ประโยชน์นะคะปัญญากับความรู้ไม่เหมือนกันปัญญาเกิดจากการเอาประโยชน์จากความรู้เอาไปใช้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้แล้วเอาความรู้เราไปบูลลี่ชาวบ้านเล่นน่ะแล้วเราไม่เคยใช้ประโยชน์อะไรได้เลยแม้กับตัวเราเองอ่ะอย่างนั้นก็เรียกว่ารู้ไปก็เท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาความรู้เราไปใช้ด้วยนะแล้วก็อีกท่านหนึ่งค่ะที่โอ้โหท่านนี้เนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นยอดมนุษย์อีกท่านหนึ่งที่ตามตำนานพุทธศาสตร์ที่เราเคยศึกษากันมาก็คือพระเจ้ามิลินนั่นเองในเรื่องนี้เนี่ยค่ะมีการ์ตูนนะคะถ้าท่านไหนสนใจอยากจะติดตามเรื่องของพระเจ้ามิลินแล้วก็พระนาคเสนซึ่งพระเจ้ามิลินเนี่ยค่ะเป็นคนที่มีความรู้พิเศษหลากหลายด้านมากคือนอกจากจะเป็นพระราชาแล้วมีพระราชทรัพย์มากแล้วมีพระราชกำลังมากแล้วเนี่ยมีความรู้พิเศษอย่างลึกซึ้งถึง18ศาสตร์นะคะรู้เยอะรู้ลึกแล้วก็สามารถพลิกแพลงเอาไปใช้ประโยชน์ได้ในฐานะที่เป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็ในที่สุดเนี่ยพระองค์นี้ก็เป็นฆราวาสบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้อีกท่านหนึ่งนะคะเพราะว่ามีความรู้เยอะศึกษาอย่างจริงจังนะคะ คือศึกษาลึกศึกษาเยอะจนพระในพระนครเนี่ยหนีกันหมดนะคะจนกระทั่งมาเจอพระนาคเสนแล้วก็พระนาคเสนเนี่ยก็สามารถสอนบรรลุธรรมได้โดยที่เล่าเรื่องง่ายๆนะคะเอาเรื่องนามธรรมมาเปรียบเทียบกับสิ่งแวดล้อมใกล้ๆตัวเราให้เป็นเรื่องที่สามารถเข้าใจง่ายถ้าท่านไหนสนใจนะคะออมอยากชวนให้อ่านในเรื่องของ มิลินทปัญหาเล่มนี้เนี่ยค่ะออมซื้อมาจากวัดท่าซุงถ้าจำไม่ผิดแต่ราคา60บาทเองออมใช้เล่มนี้ค่ะเป็นเหมือนพจนานุกรมทางนามธรรมอะที่เวลาไปอ่านพระไตรปิฎกแล้วไม่เข้าใจนะคะแล้วก็เนี่ยมันจะต้องแปลว่าอะไรนะคะอย่างสมมติว่าหนึ่งคำหนึ่งคำเนี่ยพระนาคเสนจะสามารถอธิบายให้เราฟังได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยการเปรียบเทียบเปรียบเทียบแล้วเปรียบเทียบซ้ำเปรียบเทียบแล้วเปรียบเทียบซ้ำในหลายๆตัวอย่างเราจะเข้าใจมันได้ง่ายมากขึ้นเลยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจจะศึกษานามธรรมนะคะอยากชวนให้อ่านเล่มนี้จริงๆมันดีมากๆแล้วก็ราคาถูกด้วยก็ไม่แน่ใจนะคะว่าถ้าซื้อข้างนอกถ้าไม่ใช่ในวัดท่าซุงเนี่ยมันจะราคากี่บาทแต่ว่าถ้าสั่งซื้อจากวัดท่าซุงนะหรือว่าถ้าใครไปเที่ยวนะคะแล้วก็ไปซื้อเนี่ยก็ไปที่ตึกรับแขกได้นะคะก็มีขายอยู่ไปกี่ครั้งออมก็ซื้อได้ตลอดหนังสือไม่เคยหมดนะคะก็60บาทอยากเชียร์ให้อ่านจริงๆค่ะพอมาถึงตอนนี้แล้วนะคะก็ถ้าท่านไหนดูคลิปของออมในช่องนี้มาตั้งแต่แรกๆก็จะเห็นภาพนี้กันจนชินตาแล้วนะคะว่านี่คือวิธีการศึกษาส่วนตัวของออมเองด้วยการทำตัวเองให้เข้าใจในเรื่องที่เราอยากจะเข้าใจให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นเพราะว่าปัญญาที่มาจากการฟังนะคะมันก็จะแค่จำได้นะแต่ว่าถ้าเราเข้าใจมันได้มันก็อาจจะเป็นแค่โอเคก็แค่เข้าใจมันก็เหมือนกับการที่เรานั่งมองคนอื่นเขาขับรถ <laughs> หรือนั่งมองคนอื่นเขาทำกับข้าวแต่ว่าโอเคเราก็เข้าใจแหละแต่เราก็ทำไม่เป็นอยู่ดีนะคะการจะทำให้เป็นค่ะมันก็ต้องทำทั้ง3ส่วนทั้งข้อ1ข้อ2และข้อ3นะก็คือหาความรู้พยายามทำความเข้าใจแล้วก็ฝึกลงมือทำเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสะพานที่จะพาเราจากคนที่มีปัญญาน้อยนิดแม้ว่าจะจบด็อกเตอร์ก็ตาม <laughs> นะคะพาให้เราเนี่ยสามารถก้าวข้ามความไม่เข้าใจในตัวเองในความเป็นโลกมนุษย์และท้ายที่สุดเนี่ยถ้าเราจะสามารถเข้าถึงความสุขสงบแบบเป็นนิรันดร์ไม่สั่นสะเทือนกับอะไรบนโลกนี้อีกแล้วแบบ emotional independent ได้เนี่ยเราต้องศึกษาและเข้าใจอะไรบ้างนะคะถ้ามันโอ้โหอ่านบาลีแล้วไม่เข้าใจนะคะนี่เลยค่ะอยากชวนให้อ่านเป็นภาษาอังกฤษซึ่งเรื่องนี้ค่ะสังโยชน์10หลวงพ่อฤาษีลิงดำเล่าแล้วเล่าซ้ำเล่าแล้วเล่าซ้ำแล้วมันเหมือนจะเป็น shortcut ค่ะแล้วก็จะเหมือนกับเป็นบันไดที่สั้นที่สุดถ้าเข้าใจง่ายที่สุดก็จะเนี่ยแหละค่ะข้ามสะพานเนี่ยไปได้ถึงเลยจากความเป็นมนุษย์ปกตินะคะเข้าถึงคนที่เข้าใจทุกสรรพสิ่งอย่างที่มันจะไม่ return กลับมาทุกอะไรได้อีกแล้วนะคะก็หลวงพ่อก็ได้เล่าเอาไว้แต่ว่าถ้าอ่านสังโยชน์10ไม่เข้าใจนี่เลยค่ะความหมายเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเอาไว้จะค่อยๆเล่าทีละนิดทีละนิดเราก็มาแชร์ด้วยกันมาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันก็ได้ค่ะก็อย่างที่ออมพูดทุกคลิปเลยค่ะว่าออมไม่ได้มาในฐานะผู้เชี่ยวชาญออมมาในฐานะนักวิจัยแล้วก็อยากจะหาเพื่อนร่วมทางค่ะที่อยากจะเดินทางไปในเส้นทางนี้กันแบบจริงจังแล้วเราก็รู้สึกว่าในยุคนี้เราต้องพึ่งตัวเองแล้วอะเราไม่ได้อยู่ในยุคที่เราเดินเข้าไปหาพระพุทธเจ้าเดินเข้าไปถามอะไรใครได้นะคะบางครั้งเนี่ยคนในเครื่องแบบที่เขาปฏิบัติดีจริงๆเนี่ยเราก็หาเขาไม่เจอค่ะหรืออยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะมัน เราหาไม่เจอจริงๆแล้วเราก็เข้าใจว่าถ้ามันเป็นแก่นพุทธศาสตร์จริงๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเราก็ศึกษาได้หนังสือก็ได้ธรรมชาติก็ได้หรือถ้าอยู่ในเส้นทางของการปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยค่ะเดี๋ยวมันจะมีการจัดสรรเส้นทางจากธรรมชาติมาเสิร์ฟให้เราเองถ้าเรามีความตั้งใจจริงๆนะคะดังนั้นค่ะก็อยากจะเรียนเชิญนะคะถ้าท่านไหนมีความสนใจในการเดินทางใน ทางใจนะคะกลับมาสำรวจจิตใจของเราแล้วเราก็เป็น ผู้ที่มีความสุขสงบและทรงพลังนะคะก็อยากจะเรียนเชิญนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะโอเคละสมควรแก่เวลาเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ